สวัสดีครับ เอฟ ซี IZE Used Car วันนี้ IZE Used Car คัดรถพิเศษเกรด A บวกมาให้ เอฟ ซี IZE Used Car ได้ใช้บริการกันนะครับผม รถยนต์คันพิเศษนะครับ คันนี้แบรนด์จาก Toyota TOYOTA VIOS หนึ่งจุดห้า ตัว E ปี สองพันสิบสี่ นะครับผม มือเดียวป้ายแดงออกห้างไม่เคยติดแก๊ส รถคัดพิเศษเลยนะครับผม สีบรอนซ์หรือสีน้ำตาลเดิมจากโรงงานนะครับ บอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำ มือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับ และที่สำคัญ service ที่ศูนย์บริการทุกระยะนะครับ ได้รถปีใหม่ๆสำหรับรถที่ประหยัดน้ำมัน ทรงซีดานอึดถึกทนอะไหล่ไม่แพงประหยัดน้ำมัน สิบเจ็ดถึงสิบแปด กิโลลิตรนะครับ วิ่งทางไกลได้ถึง ยี่สิบ กิโลลิตรนะครับ ต้องยกให้เขาเลยนะครับ Vios นะครับ เป็นรถที่คนนิยมใช้งานเป็นจำนวนมาก เป็น Vios Gen ที่ สาม ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ไม่มีผลิตแล้วนะครับสำหรับ Vios แต่อะไหล่นะครับ บอกไปเลยนะครับ ใช้งานไปเลย สิบ ปี สิบห้า ปี สบายๆนะครับ เพราะว่า Toyota ทุกรุ่นใช้อะไหล่ร่วมกันได้หมดแทบจะทุกอย่างเลยนะครับผม และมีศูนย์บริการตลอดนะครับ ไม่ต้องกลัวเจ๊ง ไม่ต้องกลัวหายไปไหนนะครับ แบรนด์อันดับหนึ่งของโลกนะครับ แบรนด์อันดับหนึ่งของไทยที่มีคนนิยมใช้งานเป็นจำนวนมาก เครื่องเกียร์จบๆ ช่วงล่างนิ่มเงียบไม่มีดังซักแอะนะครับผม ล้อแม็กเดิมจากโรงงาน ยางดันลอปปีไม่ลึกทั้งสี่เส้น ยังสามารถใช้งานได้อีกหลายหมื่นโลนะครับผม หรือหลายปีนะครับ ปีไม่ลึกนะครับ ภายในเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคัน ปรับข้างไฟฟ้านะครับ เกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานนะครับ มีแอร์แบ็กที่ฝั่งคนนั่งข้าง มีแอร์แบ็กที่พวงมาลัย และที่สำคัญคันนี้ไมล์วิ่งมาแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะครับผม คันนี้นะครับเจ้าของเดิมนะครับ เป็นผู้บริหารบริษัทญี่ปุ่น เกี่ยวกับบริษัทนำเที่ยวชื่อดังนะครับผม นี่นะฮะ ไมล์วิ่งมาแค่แสนเก้านะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ เปิดเนี่ย เปิดแอร์อยู่นะครับ ลมปะทะเย็นฉ่ำแน่นอน ภายในเป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงาน สภาพเบาะหนังอยู่ในสภาพที่ดี ไม่ฉีกไม่ขาดนะครับผม และที่สำคัญกว้างขวางนั่งสบาย สมรรถนะของเจนที่สามนะครับ โตโยต้าผลิตมานะครับผม เพิ่มเติมความหรูหรานะครับ และที่สำคัญขับดีกว่าเจนหนึ่งเจนสองแน่นอนนะครับ ขับไม่แพ้ออติสอย่างรุ่นพี่เขาเลยนะครับ ขับไม่แพ้ออติสอย่างรุ่นพี่เขาเลยนะครับ ด้านหลังก็กว้างขวางนั่งสบายนะครับ อันนี้ปรับไว้ในที่ผมนั่งนะฮะ คนนั่งหลังยังนั่งสบายผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเลยฮะ กว้างขวางนั่งสบายจริงๆนะครับ กุญแจมีเป็นรีโมทมาให้ด้วยนะครับผม นี่นะฮะ และที่สำคัญ รถคันนี้ยังจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะครับผม ราคาเราเปิดเบาๆนะครับ สองแสน ต้นๆ ถ้าจะจัดไฟแนนซ์ของร้านเรานะครับ ตอนนี้เรามีบริการจัดแล้ว เพิ่มเติม สามหมื่น บาท เป็นค่าจัดค่าโอนค่าประกันนะครับผม และที่สำคัญการจัดไฟแนนซ์ลูกค้าต้องเครดิตดีนะครับ ถ้าเครดิตเสีย ตอนนี้ไฟแนนซ์ปล่อยยากนะครับผม นี่นะฮะ ด้านหลังกว้างขวางใส่ของได้เยอะด้วยนะครับ รางน้ำฝนซ้ายขวาเดิมๆจากโรงงาน ฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงาน น็อตไม่แกะไม่ขยับเลยนะครับผม ฝากระโปรงไม่มีการทำสีแต่อย่างใดนะฮะ นี่นะฮะ ถาดด้านหลังก็อยู่สวยงามนะครับผม ยางอะไหล่แม่แรงต่างๆ มีมาให้ครบนะครับ นี่นะฮะ หลุมอะไหล่ไม่เจาะติดแก๊สไม่มีการทำสีแต่อย่างใดนะครับ สวยงามนะครับผม อุปกรณ์ต่างๆ มีมาให้ครบนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องแล้วฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่านะครับ นี่นะฮะ สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม Vios รุ่นนี้น่าใช้นะครับ กว้างขวางนั่งสบายได้ปีใหม่ๆนะครับ รถ สิบ ปีนะครับ ยังสามารถใช้งานยาวๆไปเลย สิบ ปี สิบห้า ปี สบายๆ และราคาไม่แพงนะครับ IZE USED CAR จึงจัดมาให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้เอาไปใช้งานนะครับ เครื่อง หนึ่งจุดห้า เดิมจากโรงงาน เครื่องเดินนิ่งเรียบ ไม่เคยดมแก๊สติดแก๊สแต่อย่างใดนะครับ เครื่องไม่เคยเปิดฝานะครับผม สภาพยังอยู่ดีนะครับ คานเคิร์นเดิมจากโรงงานนะครับ อาร์คเดิมเม็ดอาร์ไอตัวเนี้ยตัวแต้มสีนะครับ แท่นเครื่องเพิ่งเปลี่ยนมาในศูนย์นะครับ พวกตัวแต้มต่างๆนะครับ ยังมีมาให้เลยนะครับผม รถ service ที่ศูนย์บริการตลอด สตาร์ททีเดียวติดนะครับ ไร้ปัญหาความร้อนนะครับ ขับขี่ทางไกลสบายๆ ฝากระโปรงหน้าเดิมๆจากโรงงานไม่มีการทำสีแต่อย่างใดนะครับผม นี่นะฮะ สวยงามจริงๆนะครับผม เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างดีกว่านะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับ ภายในถือว่ากว้างขวางนั่งสบายนะครับ ไม่ต่างจากออติสตัวหน้าแบนที่เราขายกันประจำเลยนะครับ กว้างพอๆกันเลยนะครับ แม้จะเป็นรถที่ ขนาด เล็กกว่านะครับ แต่กว้างขวางกว่านะครับ เพราะว่า ด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆที่เขาผลิตมานะครับ ยังไงเขาก็ผลิตมาให้มันดีกว่าของเก่าอยู่แล้วนะครับ สมรรถนะการขับขี่นะครับ นิ่มไม่ต่างจากออติสเลยนะครับ ไม่เชื่อพี่ๆมาลองได้เลยนะครับผม ได้รถปีใหม่ๆ ในราคาเบาๆ เอาไปใช้งาน IZE USED CAR จัดให้แล้วนะครับผมคัดพิเศษเกรด A มาให้พี่ๆ เอฟ ซี IZE USED CAR ได้ใช้งานกันเลยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ราคาในตลาดมีตั้งแต่แสนไปปลายสองแสนต้น สองแสนกลาง สองแสนปลาย บางที่ยังขายอยู่ สามแสนกว่าบาทเลยนะครับ ลองเปรียบเทียบราคาดูก่อนได้นะครับ รถเป็นรถบ้านที่แท้ซื้อจากเจ้าของโดยตรง เป็นรถ turn จากโชว์รูมเซลล์ส่งมาให้เรานะครับ เซลล์ที่ขายป้ายแดงนะครับ ลูกค้าเอาคันนี้ไป turn ป้ายแดงไปอัพรถที่ใหม่กว่าเดิมนะครับ ก็จึงนำมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี IZE USED CAR ได้เอาไปใช้งานนะครับ และที่สำคัญนะครับ ราคาไม่ค่อยตกนะครับ เพราะว่ามันย่อลงมา แทบจะติดดินแล้วนะครับผมตอนนี้สามารถยังเอาไปใช้งานได้อีกนานๆเลยนะครับ แล้วก็ราคาไม่ค่อยตกขายต่อมือสองก็ในตลาดก็คล่องนะครับ อ่า Vios นะครับโตโยต้านะครับขายต่อมือสองราคาไม่ค่อยตกจัดไฟแนนซ์ได้ราคาดีด้วยนะครับผมนี่นะฮะใครที่อยากได้นะครับขับขี่ดีจริงๆนะครับตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีเหมือนเคยต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเบลเลอร์ปล่อยมือขับอยู่ในระยะ หกสิบนะสบายๆนะครับไม่มีหลุดนะครับขนาดถนนเป็นแบบนี้นะครับโยนคอสะพานคนนั่งหลังไม่เวียนหัวไม่อ้วกนะครับผมนี่นะฮะขับขี่ดีจริงๆนะครับสมรรถนะพอกับออติสเลยนะครับผมนี่นะฮะใครที่อยากได้นะครับมีรถอยู่แล้วขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี IZE USED CAR ทุกท่านด้วยนะครับที่แชร์ต่อไปให้ญาติหลายๆท่านนะครับมีรถอยู่แล้วแต่ ชอบช่องเรานะครับ ถูกใจช่องเราแชร์ต่อไป ให้ญาติที่หารถได้ติดต่อมาแล้วได้เอาไปใช้งานต้องขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ใครที่ดูคลิปแล้วถูกใจชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย เราสัญญาว่าจะหารถดีๆ มาบริการพี่ๆ เอฟ ซี IZE USED CAR ต่อไปนะครับผมเราซื่อสัตย์ตรงไปตรงมานะครับผมนี่นะฮะใครที่อยากได้ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับรถขับขี่ใช้คำว่าโคตรดีเลยนะครับ ใช้คำว่าโคตรดีนะครับ อัตราเร่งดีเบรกหนึบนะครับ ช่วงลงช่วงล่างโอเคเลยนะครับ กว้างขวางนั่งสบายอัตราเร่ง นี่นะฮะเดี๋ยวผมลองขับให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวลองปล่อยมือให้ดูนะครับผม นี่นะฮะถนนมันโค้งนะฮะผมปล่อยมือขับตอนหกสิบ เจ็ดสิบนะครับนี่นะฮะถนนมันโค้งนะครับ สบายๆนะครับ ไม่มีดึงนะครับผมขับขี่ดีจริงๆนะครับ หาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณครับ